สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ
เป็นลานกว้างมันโล่งไหมมันโล่งไหม
ครับ โลกครับ
โล่งบ่
โลก
ช่วงเดือนพฤษภาโล่งบ่
แต่ว่ามันก็ไม่โลกหนานะ
มันสามารถมองเห็นทะลุไหมถ้าเกิดเราเดินกันระยะห่างเห็นไหม
แล้วก็ อ๋อเห็นครับ
ทีเนี้ยเราขึ้นไปนะวันนั้นที่เราขึ้นไปวันที่12ตอนเย็น ในระหว่างทางเราไปถึงจุดไหน แล้วเรา พากัน ลัดไปที่อ่างกบ
แล้วก็ขึ้นไป
ช่วงนั้นมืดยัง ใกล้มืดหรือยัง
ใกล้มืดนะครับ
ช่วงนั้นเราเริ่มส่องไฟกันยังอ่างกบ
ก็ส่องแล้ว
แล้วบริเวณอ่างกบเราหากันไหม
ก็ส่องแล้วก็หา
เราหาบริเวณอ่างกบเราไปกันกี่คน
อยู่ครับ ไป3 คนครับ
ตอนนั้นกำลังมืดเนาะ
ครับ
กำลังค่ำแล้วเนาะ
กำลังทำครับ
แต่อย่าถามนะว่ากี่โมงค่อยตอบไม่ได้ว่ากี่โมงค่อยไม่มีนาฬิกา
ครับ ก็เราก็ไม่ได้ดูมีโทรศัพท์อยู่แต่
แต่มันมืดแล้วเนาะแต่มันมืดแล้วครับแต่เรามีไฟส่องกบอยู่เนาะ
ครับมี
อ่างกบมีกบบ่
ไม่เห็น
ทำไมเขาเรียกว่าอ่างกบ
ก็แต่ก่อนมันมีครับ
อ๋อแต่ก่อนมีกบโอ้ขึ้นไปจะมีกบร้ายบ่
ครับ ครับหลายเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่มีแล้วมีคนจับไปเยอะ
อ๋อมันก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาไข่ไม่ค่อยจะมีเวลาปี้กันกันเถอะ
ครับ
ความคืบหน้าล่าสุด คุณไดโคลุนาย ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า บังคับไอ้หว่างมาพูดเรื่องไทม์ไลน์ขึ้นเขาเวลาเท่าไหร่ ถึงเวลาไหนไปไหนต่อ เขียนสคริปต์ให้เขาพูดแทนเขาด้วย ดิ้นเหมือนหมา โดยภายในคลิปของนายชัยพลนั้น มีใจความที่นายชัยพล ได้พูดกับนายหว่าง เชิงข่มขู่ ทำเสียงสอง ขึงขัง เอาแบบดุดุเดือดเดือด พูดแข็งแข็ง โดยนายชัยพล ได้ถามนายหว่างว่า มีคนสงสัยเรื่องไทม์ไลน์เวลาวันที่ 12 ลุงพลไปอยู่ไหน ถึงเวลา1 ทุ่มจนถึง4 ทุ่ม วันที่ 12 ค่อยไปที่สกลนคร กลับมาก็จอดรถอยู่ที่บ้านป้าถอน วันนั้นก็เห็นลุงคล้าย กับเจ้าคือนายหว่างได้มาด้วยกัน เตรียมขึ้นเขา ค่อยก็กลับไปเปลี่ยนชุด เตรียมสัมภาระขึ้นเขา นายหว่างจึงพูดว่า วันนั้นเราขึ้นกัน5 โมงกว่า ไปตามที่หมอธรรมบอก แล้วก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เขาไปก่อนหน้านั้น อยู่ห้วยวังหี เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องผ่านลานมัน ตอนนั้นมันรกไหมในช่วงนั้น ในเดือนพฤษภา นายหว่างตอบว่า มันรก นายชัยพลไม่พอใจถามต่อว่า มันรกบ่ นายหว่างจึงตอบใหม่ก็ว่าไม่รก ช่วงเดือนพฤษภานั้นมันขึ้นหนาเล็กน้อยแต่มันสามารถมองเห็นทะลุได้ แล้วเราไปที่ไหนต่อ นายหว่างบอกว่า เราก็พากันไปที่อ่างกบ นายพลถามว่ามืดไหม นายหว่างตอบว่ามืด หากันไปกัน3 คน นายพลจึงพูดขึ้นว่า อย่าถามว่ากี่โมงค่อยไม่มีนาฬิกา ค่อยใช้ นาฬิกา แล้วขากลับกลับยังไง ตามหลังกันลงมาส่องไฟกันลงมาแล้วใครเป็นคนนำนายหว่างตอบว่าพรานคล้าย ถ้าไม่นำนั้นก็หลงทาง แล้วตอนที่มาถึงบ้านมาถึงกี่โมง นายหว่างตอบว่าดูจากโทรศัพท์ถึง3 ทุ่มนิดๆหลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน นายพลบอกว่าค่อยหาต่อกับชาวบ้านอีกทีหนึ่ง ค่อยไปหากับชาวบ้าน สุดท้ายคืนนั้นค่อยก็กลับมานอนที่บ้านไอ้แอม ยันหว่างก็คือจนถึงรุ่งเช้า ลุงคล้ายก็ไม่รู้ว่าไปตรงไหน สงสัยอะไรไม่สงสัย กลับมาสงสัยแต่เวลาคนอื่นแต่เวลาตัวเองไม่สงสัยเลย ค่อยก็มีสิทธิ์สงสัย เวลาเราไม่น่าจะเพี้ยนขนาดนั้น เราก็เห็นกันอยู่ ชาวบ้านก็น่าจะเห็นว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วมันจะสงสัยทำขี้เป็ดอะไร คนหาก็ไม่ใช่น้อยๆเคลียร์ชัดๆแล้ว ว่าวันที่12ไปอยู่ไหน เวลาไม่แน่นอนหรอกนะ เพราะว่าไม่ได้มีนาฬิกาอยู่ตลอดเวลา นี่คือคำพูดของนายชัยพล ที่พูดกับนายหว่าง เคลียร์ไทม์ไลน์ของตัวเองที่มีประเด็นคนสงสัย ซึ่งหลังจากที่โพสต์ของคุณไดคูลุนายได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า จะมาพูดอะไรตอนนี้จะตัดสินคดีแล้วฝ่าย ดิ้นอยู่ไม่ถูกแล้ว ทั้งแม่น้องทั้งช่อง YouTube ต่างๆ ขยี้งัดหลักฐานจี้ถามตายแน่ไอ้จำเลย ประหนึ่งพนักงานสอบสวน ใกล้วันแล้วอาการมันออกนั่นแหละคนที่ทำมันผิด ทำผิดมันก็ประมาณนั้น รอวันที่ 20 ธันวาเถอะแก่ ฮ่าฮ่าฮ่า หว่างขาต้องขึ้นไปเป็นพยานในศาลด้วยนะ ถึงจะครบสูตรพยานเท็จไง เพื่ออะไรใกล้จะตัดสินแล้วนะป่นกบ ดูสายตามัน มันจ้องจะป่นกบแน่ๆ ออกรายการทำตัวสุภาพ มาออกไลน์ไลฟ์ล่าสุด มันระเบิดแถเถดอีกครั้ง ก็พลาดอยู่ดี ไอ้จำเลย288เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณพือใบหนาดกันต่อนะคะ โดยคุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แต่ตัวเองก็มีสถานะเป็นน้องชายของผู้สูญเสีย และเป็นน้าชายของน้องชมพู่ บางสิ่งบางอย่าง อย่าพูดเห็นแก่ตัวให้มันมากนัก ตระกูลหลาโพมีนิสัยที่เหมือนกัน3คน ตลบตะเลง ทอแล เหลี่ยมเยอะ เห็นแก่ตัว ก็จะมีนางเต็น ตาชาญ และไอ้แต่แต่นี่แหละ ทอดแบบกันมาเด๊ะๆเลย พูดออกมาได้ไง ว่าที่แม่น้องจะทำบุญให้น้องชมพู่ เพราะอยากจะเกทับ ไอ้พลกับนางแตน เฮ้ย แกเอาส่งทีงคิดได้ยังไง ถึงได้มีความคิดแบบหมาหมาได้ถึงเพียงนี้ ไม่เชื่อจริง พูดแบบนี้ไม่ได้นะแก ถ้าแกวางมาก ก็ไปเอาผ้าถุงมาใส่ ทาปากแดงๆ แล้วก็ไปรำยวกๆ กับไอ้เท้าคำเงิน หรือไปขอนางเถนรำที่ดงดอกนะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เวรกรรม ทำไมน้าคิดแบบนี้ หลานนะหลาน คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า สันดานมันไม่ต่างจากนางแตน เริ่มออกทะเลแล้ว คนไหนให้ผลประโยชน์มันก็ไป พอไม่มีให้มัน มันก็เนรคุณแบบนี้แหละ คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า สุดจัดล่ะไอ้นี่ เริ่มน่าเบื่อกับไอ้น้าคนนี้ เพี้ยนแล้วเป็นไปได้